สวัสดีตอนเช้าๆของวัน พุธที่ 14 สิงหาคมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานนี้ผมมันไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆน้องๆดูนะ เพราะว่า KW 20 ใบนะครับ ที่เราจะทำส่งลูกค้านะตอนนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับ บรรยากาศในการทำงานของร้านเราแต่ละวันละวันนะครับ บางครั้งผมก็อัปเดตลงไป บางครั้งผมก็ไม่อัปเดตลงไปนะครับ <laughs> อุ้ย ช่วงนี้ก็แบบว่ายอดวิวผมตกมากเลยครับ ไม่มีคนดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ช่วยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายตั้งขากล้องถ่ายให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศการทำงานเราเป็นยังไงบ้างนะ มา ไปดูกันเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนการที่เราจะใส่เบ้านะครับ เบ้าจากทางร้านที่เราใช้กันอยู่ก็จะเป็นเบ้าเกลียวนะครับ เพราะว่าทางร้านเรา ใช้เบ้าเกลียวเพื่อแบบว่ามีเสาด้วยนะครับ มีเสานะครับ ผมก็ทำการยิงเบ้าเกลียวนะครับ ตัวนี้คือส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดโลโก้แล้ว แบบว่าไม่ได้ติดโลโก้หน้าตะแกรง แต่ว่าเพจแท็บเราก็ไม่ได้ยิงนะครับ เราแยกไปให้คุณลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าเราทำ แบบนี้เพื่อความสะดวกเพื่อคุณลูกค้าแปลว่าเป็นของร้านนะครับ ไปแบบว่าลูกค้าก็เอาไปรื้อดอกติดเป็นแบรนด์เข้าไปนะครับ เราก็ จัดให้เลยนะครับ ลูกค้าขอมายังไงเราก็จัดให้อย่างนั้นนะครับ เราไม่เคยปฏิเสธลูกค้าแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นแบบบรรยากาศการทำงานจากทางร้านเราเองนะครับ ผมก็อาจจะแบบ ถ่ายแบบ <laughs> เร็วๆหน่อยนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆดูมาถึงแบบว่าตอนนี้รู้สึกว่าลายตาก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่แบบว่ายาวมากนะครับ ผมอัดประมาณสัก 33 นาทีได้นะครับ แต่ว่ามาทำให้มันเร็วขึ้นก็เลยเป็นเวลานิดๆหน่อยๆนะครับ นี่คือผมมาอัปเดตงานวันที่14 สิงหาคมนะครับ คืองานเยอะมากนะครับ มาแปลว่าพี่ๆดูมาถึงตอนนี้แล้วก็มี B พันด้วยนะอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ B พันอยู่ที่ท้ายคลิปอีก งานเนี่ยเยอะทุกวันนะครับ แล้วผมจะแบบว่าทำการอัปเดตแบบว่าจากทางร้านเรา EP 1 EP 2 EP 3 ผมจะทำเป็น EP EP ไปเรื่อยๆ จนถึงแบบว่าเยอะๆไปเลยนะครับ จนแบบว่าถึงแบบเยอะๆมากเลยนะครับ พี่ๆน้องๆสังเกตเลยนะครับ การที่ตอนที่ผมแบบว่าผมใส่ตะแกรงนะครับ มันจะมีอยู่พอร์ตลมซ้ายพอร์ตลมขวานะครับ มีพอร์ตลมซ้ายพอร์ตลมขวานะครับ คือตรงนี้คือพอร์ตลมซ้ายพอร์ตลมขวานี่คือ ถ้าพี่ๆน้องๆสั่งไปพอร์ตลมซ้ายแล้ว ถ้าจะสั่งอีกก็ให้เป็นพอร์ตลมขวานะครับ เพื่อ จะคุมในการแบบว่าใช้เสียงได้ดีนะครับ ถ้ามาวางใกล้กันก็จะได้เบสลูกโตนะครับ ถ้าอยากได้เบสกระจายก็ต้องวางคนละข้างกันนะครับ จะได้เป็นเบสกระจายนะครับ ตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาน่ารักครับ พร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ 4,500 นะครับ ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 2,600 นะครับ นี่แปลว่าสบายในการยกนะครับ ยกเก็บง่ายแล้วก็ไม่หนักเกินไปแล้วเสียงอีกอย่างหนึ่งก็เสียงดีมากเลยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆที่แบบว่าเริ่มเล่นแบบว่าเครื่องเสียงนะครับ ที่แบบว่ายังเลือกไม่ถูกนะครับ ขอเป็น 15 ไว้ก่อนนะครับ 15 นี่แบบว่ามันดีนะครับ เป็นกลางแจ้งก็ได้ ในบ้านก็ได้ เบาได้ ลดได้นะครับ คือเราซื้อเครื่องเสียงนี่เราต้องซื้อใหญ่ 15 ผมว่าโอเค 12 ก็เล็กไปนะครับ แต่ว่าเสียงก็ดีนะ 12 จากทางร้านเราก็ดีนะครับ นี่เลยผมเพื่อนๆก็ช่วยๆกันแพ็คนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้ผมจะติดไม่ดีเท่าไหร่นะแท็บแล้วเราก็ไม่ยิงนะ เพราะว่าเราแยกไปแล้วนะครับ เพราะว่าแยกไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มางั้นเราไปดูตู้ B1000 กันเลยนะครับ นี่นะครับ 18 B1000 ก็มาถึงนะครับ เราก็จะทำการลงนะครับ วันนี้ก็ยังย้ำนะครับ ยังเป็นวันที่ 14 สิงหาคมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่างานต่อเติมอะไรนะครับ นี่เลย ก็ยังเป็นงานที่ผมยังแพ็คอยู่นะ ผมจะทำเป็น EP นะครับ จะเป็น EP 1 อัปเดตจากทางร้าน EP 2 เหมือนเดิมนะครับ จะทำอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตู้ลงมาก่อนนะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ผมยกลงด้วยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ผมก็ตั้งกล้องไว้นะครับ เพื่อจะให้ดูพี่ๆน้องๆดูในการลงของนะครับ นี่ก็จะเป็น B1018 นะครับ เป็นอีกตัวที่แบบว่าขายดีมากนะครับ เป็นตู้กลางแจ้งที่แบบว่าครองตลาดแบบว่ามานานมากนะครับ ตัวนี้จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้กันเกลื่อนกลาดนะครับ นับว่าเสียงดีมากนะครับ ผมให้เป็น top one เลยนะครับ เป็นตู้กลางแจ้งที่แบบว่าเสียงดีเบสแน่นนะครับ ตัวนี้โอ้โหยอมรับเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เปล่านะครับ ผมเคยพูดไปแหละ แล้วแหละนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะผมก็พูดไปแล้วนะครับ ผมแค่จะมาอัปเดตว่างานจากทางร้านเราเยอะจริงหรือเปล่านะครับ ก็ยังเยอะนะครับ เยอะอยู่เหมือนเดิมนะอ่ะ ต้องไปทำงานแล้วนะครับนี่เลย ตอนนี้ก็นัดเขาวันพฤหัสนะครับพฤหัสเดี๋ยวเขามาเอา นี่วันพุธน่าจะพรุ่งนี้เช้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคนส่งนะครับ ตัวนี้เป็นแพทนะครับ เป็นแพทก็คือจะส่ง Shopee พวกแพทนี่แหละครับอ่ะผมขออนุญาตไปทำงานต่อนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราก็ทำการตั้งกล้องเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ปล่อยให้น้าผม แบบว่า เป่าเป่าเป่าเซตฝุ่นก่อนนะครับ เพราะว่าผมไปเอาเบ้ามานะครับ เบ้าเกลียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ เรายังใช้เบ้าเกลียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์จากทางร้านเราจะเน้นเบ้าเกลียว เพราะว่าเราจะขายไปพร้อมกับเสาตั้งตู้ กลางนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็ทำการยิงนะครับ ทำการยิงน็อตเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวที่เรายิงเป็นเบ้าเกลียวเราต้องใช้น็อตยาวมากนะครับ ต้องเป็นน็อตยาวระดับหนึ่งนะครับ เพื่อแบบให้ความแน่นนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหม ยาวมาก สังเกตเลยนะครับ น่าจะประมาณสัก ประมาณนิ้วครึ่ง 2 นิ้วนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะ น็อตที่ผมใช้นะ ประมาณนี้แหละ นี่เลยนะครับ ผมก็ทำการยิงยิงยิงแบบนี้เลยนะ เบ้าเกลียวก็เป็นอย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นนี้นั่นแหละ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมยิงเสร็จแล้วผมก็มาทำการใส่สายนะครับ มาทำการใส่สายเพื่อจะแบบว่ายิงคอลัมน์นะครับ โอ้ยพี่ๆน้องๆ ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือแบตผมจะหมดไงครับ แบตผมหมดแล้วผมก็เลยไม่ได้ให้ดูตอนยิงตะแกรงเลยนะ พี่ๆก็ต้องกราบขอโทษกราบขออภัยด้วยนะครับ ที่แบบว่าความไม่สะดวกคือแบตผมหมดนะครับ แบตผมหมด ก็ถ้าพี่ๆดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับว่า EP หน้า มันจะเป็นยังไงนะครับ งานเราจะเยอะจริงไหมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย